สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งนะฮะ วันนี้อยู่กับ Injector King นะฮะ มาดูรถเราดีกว่าอัพสเตนี่นะฮะ พอดีผมโปรเจกต์ อี จี ผมก็ทำเป็นโทโบเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะฮะ มันฟรีเยอะมากแล้วก็โฉกโดยก็เลยทำขับสี่นะฮะ นี่เขาเขาก็เริ่มเอาชุดแพท้ายเนี่ยขึ้นมาแล้วนะฮะ มีเฟืองท้ายแล้ว เดี๋ยวก็เป็นส่วนของพวกงานเพลากลางและถังน้ำมันนะฮะ เครื่องก็ไป up step นิดหน่อยนะ ไหนดูเครื่องสิ อ๋อ เครื่องเราไม่อยู่แล้ว สงสัยเครื่องไปอัปเกรดอยู่ที่พี่เอกวีโปแน่เลย Honda เต็มเลย อู พี ก็เดี๋ยวต้องรอดูซิว่าเขาจะทำอะไรกันต่อนะฮะ ลองดูที่เสร็จมาเนี่ย สเต็ปนี้จะวิ่งสิบกับเขาบ้างไหมเนี่ย แต่ว่าของเราเขาคอนเซปต์บอดี้เต็มนะ คอนเซปต์บอดี้เต็ม นี่อะไร นี่น่าจะเป็นชุดเกียร์ครับสี่แน่เลยครับ ครับ เพิ่งเปลี่ยนใหม่ด้วยไว้เดี๋ยวค่อยไปอัปเดตต่อดีกว่าว่าเสร็จแล้วจะเป็นไงนะฮะ จูนแล้วเดี๋ยวลองไปวิ่งดู ถ้ามันเสร็จนะ <laughs> สิบไหม แต่เดี๋ยวนี้เขาวิ่งเก้ากันแล้วเนอะ เคครับสี่เนี่ย ไปดีกว่า